แหมคู่นี้เจอกันก็ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างจะสูสีครับ โดยเฉพาะทางด้าน ยู เอส เนี่ยช่วงหลังๆครับฟอร์มโดยรวมนี่ drop ลงมาจากช่วงต้นฤดูกาลอย่างชัดเจนครับ ส่วนหวานเย็นเนี่ย ถือว่าผลงานในช่วงหลังนี่ทำได้ค่อนข้างจะดีครับ สำหรับหวานเย็นครับเกมล่าสุดเนี่ยไปเสมอกับจ่าฝูงอย่างน้องแอร์มาถึงสามประตูต่อสามครับโอ้เกมนั้นเนี่ย โดนนำไปก่อนด้วยครับแต่ว่าไล่มาตีเสมอช่วงท้ายเกมครับเป็นสามประตูต่อสามครับก็ต้องบอกว่า ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เจอกับ ยู เอส ครับเกมนี้อ่าเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วครับเป็น ยู เอส ได้เกียรติลูกเริ่มเล่นก่อนครับวันนี้ก็นัดได้กลับลงมาบัญชาเกมอีกครั้งครับตรงกลาง ก็ถือว่าเกมที่แล้ว ยู เอส ก็พลาดท่าพาพ่ายมาครับเกมนี้ได้โอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเนี่ยหลายคนเหมือนกันครับสำหรับ ยู เอส ครับ ให้มาสวยครับยังได้อยู่ ปิก ฝ่ามาทางขวาโม่ ดึงบอลหลบสวยมากแล้วตอนนี้เราให้มาตรงกลางลุน ดีดขึ้นมายังได้อยู่กิม ขอออกมาทางซ้ายครับ แล้วโอ้โหเปิดจัดมาสวยด้วยครับลุนจังหวะสองกระตกอีกทีเข้าซ้ายปุ่มยังไม่มีย้อนกลับมาลุน ให้มาไม่ดีแล้วเหลี่ยมเสียเปรียบแล้วจะสวนกลับครับ ยู เอส จังหวะจะลุยมาดักที่บอลครับกิมย้อนกลับมาตั้งกันใหม่โอ้โหดูครับแย่งบอลกลับมาได้เร็วเหมือนกันครับสำหรับหวานเย็นครับ ก็ถือว่าเกมที่แล้วที่เสมอกับน้องแอนมาได้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีกิมลงมาช่วยเกมเชื่อมตรงกลางครับ เกมที่แล้วเนี่ยเสมอกับน้องแอนมาสามต่อสามก็ถือว่ากิมก็มีส่วนร่วมเลยครับโอ้แล้วครูจังหวะนี้ในกรอบ มาจังหวะซ้ายโดนกระแทกผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับลูกนี้ครับ อ่าเป็นฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษครับไปงัดกันล้มไปจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์กับ ยู เอส ครับแล้วจะได้เป็นฟรีคิกระยะหวังผลเลยครับเท้าซ้ายนี่ มีตัวยิงได้หลายคนครับต้องบอกอย่างนั้นครับสำหรับ ยู เอส แล้วหนึ่งในนั้นคือนัทครับ L ยืนอยู่ด้วยครับข้างๆ ไหลมานัทยิงยัดลูกนี้ไม่ผ่านครับมา จังหวะสุดท้ายครับยังไปลูกทุ่มทางด้านขวาของ ยู เอส ครับ ยัดเข้ามา คืนสวยด้วยครับภูเอ้าแล้วจังหวะคืนมาอีกที บังอยู่แล้วไปทางแคบได้ด้วยถึงก่อนจังหวะสุดท้ายเตะทิ้ง แล้วจะสวนกลับจังหวะนี้ดูว่าโดนดีเลย์เกมอยู่นิดนึงปิ๊กฝากออกมาทางขวาโม่ คืนกลับมา ดึงแล้วไปต่อลูกนี้โดนซากิด้านหลังแล้วฟาวแน่นอนครับ แต่อาเรามาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับระยะอาจจะค่อนข้างจะไกลครับอยู่ที่บอลที่เป็นทางด้านกิมครับ ฟรีคิกกิมวิ่งมายิงไม่ผ่านกำแพงสองคนครับ บอลชันแลบแล้วก็ปล่อยออกข้างเอาไปลูกทุ่งครับหวานเย็นทางขวา อ่าฟรีคิกจากแดนตัวเองครับ ยู เอส เพาะเล่นสั้นออกมาทางซ้ายครับ L ซ้ายสุดฟู ยังหาช่องเจาะเข้าไปอยู่ L แต่โอ้โหดูว่าโดนดึงกลับมาแล้วจังหวะนี้ ผู้ตัดสินให้เป็นบอลออกข้างไปก่อนหรือเปล่าครับจังหวะสุดท้ายนี่ครับรอเพื่อนส่งนานไปหน่อยเมื่อสักครู่แอลเลี้ยงกลายว่าเลี้ยงออกข้างไปเองเลยครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่กิม อ๋อสั้นๆครับออกมาทางขวาโม่ จ่ายขนาดเส้นมาสวยแล้วทางขวา เอาแล้วไปได้ด้วยยัดกลับมาฟิกหลุดเข้ามายิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหประตูนี้ดูครับมาจับบอลแรกดีแล้วกลายเป็นว่าไม่ต้องแต่งมากครับ โอ้โหดูจังหวะลุยขึ้นมาทางขวาจังหวะปั๊มบอลมาแล้วเอาชนะมาได้ครับผู้เล่นของทางด้านหวานเย็นครับ โอ้โหหลุดขึ้นมาทางขวาแล้วจังหวะนี้สังหารไม่เหลือ เบิร์นเปลี่ยนแกนข้ามออกมาทางขวา ยู เอส ไปได้ครับตอนนี้หลบอีกคนหนึ่ง ป่ามาตรงกลางนัด เปลี่ยนแกนโอ้โหดูว่าดันกันขึ้นมาสูงแล้ว ยู เอส จังหวะนี้ ตูมยัดเข้ามายังเป็นหวานเย็นครับให้ลูกนี้ไม่ถึงอ้าวลุ้นแต่อีกทีนึงก็ย้อนหลังเพื่อนเกินไปครับ ยัดมานัด คืนกลับไปตั้งกันใหม่ข้างหลังเลยครับ ซ้ายสุดเอา แต่ขึ้นหน้าไม่ได้ก็ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ที่เอาแล้วจ่ายไม่ดีหน่อยนี้ปิ๊ก แต่หลบซ้ายหลบขวาอยู่ ดึงอีกทีหนึ่ง ไหลออกมาตรงกลางกิมมีพื้นที่จังหวะนี้จับด้วยซ้ายยิงลูกนี้ตรงกรอบปัดทิ้งแล้วรับเข้าซองครับผู้สาตัวโอ้โห อ่าเนี่ยไปปล่อยให้มีพื้นที่ครับ ให้สวยด้วยตรงกลางโอ้โหหลุดเลยครับนัดมีพื้นที่หน่อยนี้แต่งออกซ้ายครับเอา แล้วดึงกลับไปทางเดิมโม่แย่งที่บอลครับโอ้แล้วจะสวนกลับขึ้นมาหวานเย็นไหลทางซ้ายสุดปิ๊ก ยิงไกลลูกนี้มาไม่ดีครับเตะชาวแหลบออกหลังไปครับ ยังเป็นเตะมุมในด้านซ้ายของหวานเย็นครับยังเป็นหวานเย็นที่นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากประตูของปิ๊กครับ เกมผ่านมาหกนาทีเศษครับ มีสกอร์เดียวเป็นของหวานเย็น เปิดย้อนกลับมาที่ทางขวาครับ ให้แล้วไปต่อจังหวะนี้เอ้าได้ด้วยครับ ปั๊มบอลกันจังหวะสุดท้ายออกข้างครับ จังหวะนี้ก็ยังจะหลบไม่ได้ครับ
ได้ลูกเตะมุมด้านขวา โดนนำไปหนึ่งศูนย์เนี่ยต้องดันขึ้นมาเล่นเกมรุกครับ คนหมู่ทำประตูดีๆเนี่ยของทางด้านยูเอสเนี่ยก็มีนะครับทางด้านภูและนัทเนี่ยครับเปิดโอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านไปเลยครับแบบนี้ครับ เล่นๆแบบนี้บางทีกองหลังสกัดไม่ดีการเข้าโกตัวเองได้ครับ หมุนมาไปจับแล้วลั่นเนี่ยครับโดนฉกนัดซ้าย ปาดเข้ากลางโล่งๆแล้วครับจับขวายิงโอ้โหสุดท้ายโดนบล็อกได้ครับเป็นทางด้านรุนครับ ตัดสินใจปาดเข้ามาตรงกลางเนี่ยโหเพื่อนนี่ว่างจริงๆครับจับแต่ง มีเวลาจริงๆแต่ยิงลูกนี้นี่โดนบล็อกครับเข้ามาสุดท้ายแต่มุมอีกครั้งครับ เปิดเลี่ยนๆเข้าไปยัดแล้วดูครับหน้าปากประตูโอ้โหเกี่ยวล้มกันนะตรงนี้ อ่าแล้วเนี่ยลัดไก่เล่นเร็วโอ้โหจะให้ต้า ลูกแบบนี้บางทีก็ต้องบอกว่า สามารถจะเตะได้เลยครับอยู่ในแดนตัวเองตั้งตรงสุดแล้วเล่นเร็วแล้วดูครับต้าหมุนหาจังหวะขวายิงก็ไม่เข้ากรอบครับ จังหวะนี้ เติมเกมลุกกันขึ้นมาหวานเย็นก็ทำได้ดีครับ ช่วงท้ายของพวกเขาแล้วครับนี่ต้องบอกว่าเป็นแมตช์น่าจะเป็นแมตช์ท้ายๆของทางด้านหวานเย็นแล้วครับ ปิก อยู่กับนั้นเนี่ยแล้วโหม่งพลาดครับ ยังวิ่งตามไปแย่งใช้มือขวางครับแม่ฟาวครับ เป็นสั้นๆครับภู ขยับเข้ามาในแดนหวานเย็นแล้วแล้วเปิดก็ไม่ติดไปติดอีกครับไม่ผ่าน ได้ครั้งครับมาหวานเย็นซ้าย โมมาปิก นัดไม่ ดูแล้วดูเหมือนช้าด้วยครับตอนนี้ คืนกลับมาตั้งที่เซนเตอร์ครับจะเปิดไปข้างหน้าก็ติดบล็อกครับ เกมตอนนี้จะกำลังจะผ่านไปครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกครับ เป็นทางด้านหวานเย็นเนี่ยนำอยู่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เนี่ยต้องขอขอบคุณนักเตะทั้งสองทีมครับจังหวะอาจจะต้องมีบ้างครับกระทบกระทั่งในกีฬาฟุตบอลเนี่ยครับ มันอยู่ที่ตัวเราและการควบคุมอารมณ์แล้วก็จังหวะในเกมครับ เขี่ยสั้นๆมาแล้วโอ้โหโดนตัดเลยครับมาสามต่อหนึ่งครับขวาโล่งจริงครับแต่ติดผู้รักษาประตูครับโอ้โหลูกนี้ โอ้จังหวะหลุดขึ้นมาเนี่ยสามต่อหนึ่งเลยครับ แต่ผู้รักษาประตูเนี่ยล้มตัวปัดได้ครับ โอ้แล้วเปิดลูกนี้ปกติเปิดลูกเรียบมาตลอดลูกนี้งัดโด่งไปเพื่อนอาจจะไม่เข้าใจครับ จะเล่นเร็วไม่ผ่านนะครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหรุ่นนี้วิ่งปรีเข้าไปโดนบอลด้วยครับเต็มๆเดี๋ยวเดี๋ยวดูเอาตัวรอดครับ ยู เอส ไปสุดท้ายไม่ผ่านครับ เปิดข้ามมาโม่ขวาจับลงโดนสกัดออกมาได้ครับ นัดภู ภูเนี่ยอยู่ตรงกลางเป็นตัว playmaker ตัวทำเกมอยู่แล้วภูงัดชิปขึ้นมาไม่ผ่านครับ หมายเด่นของพวกหวานเย็นเนี่ยคือเกมรับแล้วโต้กลับเนี่ยครับเดี๋ยวต้องรอดูครับ พวกเกมค่อนข้างจะสูสีครับเนี่ยมีแค่สกอร์ตอนนี้ที่เป็นทางด้านหวานเย็นเท่านั้นนำนำอยู่หนึ่งศูนย์ ยิงโอ้โหเรียบร้อยตีเสมอจนได้ครับโอ้จังหวะบังแล้วพลิกแล้วหาจังหวะยิงลูกนี้สวยงามจริงครับ ข้างสนามเนี่ยมีการขยับครับเป็นทางด้านทีมหวานเย็นเนี่ยครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็แม่โดนสกัดได้ภู จ่ายไปเองไม่ผ่านครับแม่บอลจังหวะสุดท้ายนี่ออกไปก่อนด้วยครับ ลูกทุ่มครับหวานเย็น ครับผู้รักษาประตูเนี่ยวิ่งเร็วมาเลยครับทางด้านขวา ภู ซ้ายเนี่ยมีแอลครับ เกมโดยรวมเนี่ยส่วนใหญ่เวลาจะขึ้นเกมเนี่ยทางด้าน ยู เอส ก็จะขึ้นทางด้านภูเนี่ยครับ ตัวทำเกมตรงกลางครับ เปิดไประวังเซนเตอร์ก็ไม่ผ่านครับ กระโดด ภูก็บอลนี่ลอยกลางอากาศเลยครับแล้วเนี่ยไม่ให้เสียงกันต้องระมัดระวังนิดนึงครับ โอ้ไม่ให้เสียงกันบางทีโดนฉกไปได้ครับ โม่ทำชิงแก้ไขกันดีครับสวยครับปิ๊ก เนี่ยต่อตัวใช้สรีระตัวเองครับบังไว้ก่อนครับ กระแทกมาทางด้านซ้าย เปิดจะเปิดก็ไม่ผ่านนะเพราะแล้วเข้าไปแย่งกันเองทั้งสองคนโอ้ทางด้านหวานเย็น บอลอยู่ที่ L เล่นสั้นๆครับแล้วก็ลงกลางนัดโอ้โหนน นัดเนี่ยพยายามจะโถมเข้าไปโหม่งด้วยครับ ข้างสนามเนี่ยเปลี่ยนตัวเอา เป็นบอยครับลงมาเล่นในส่วนตำแหน่งของเซนเตอร์ครับกองหลังครับ เปิดข้ามมาเลยครับลูกนี้ปิ๊ก ยิงติดผู้รักษาประตูแล้วดูจังหวะถูกจิกอยู่หน้าบาประตูเนี่ยแล้ว พยายามจะล้มตัวฟาวล์ลูกนี้ แล้วเดี๋ยวผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมก่อนครับเดี๋ยวต้องดูเนี่ยครับ เป็นไปได้ต้องดูด้วยครับสนับแข้งต้องสวมใส่เข้าไปครับ จังหวะหนักจะได้กลายเป็นเบาครับ เข้ากลางภู ยังอยู่ที่ฟูทีมเนี่ยครับเกม น่าจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจะต้องขึ้นบอลก็ผ่านทางด้านปูเนี่ยครับ แล้วเปิดขวางผ่านมาตรงกลางมันเกือบโดนตัดด้วยครับ เดี๋ยวดูก็ต้องแก้ไขครับมาหาว่ายังได้ครับคนเดียว ทางขวาเปิดมานัดจับโอ้โหจับไม่อยู่ครับลูกนี้โอ้ถ้าจับอยู่นี่น่าจะเข้าซ้ายนี่หนึ่งๆเลยครับ นั่นเนี่ยเป็นคนถนัดยิงเท้าซ้ายอยู่แล้วด้วยครับ แต่ ยู เอส เนี่ยมีการขยับแล้วครับ เล่นสั้นมาด้านปิ๊ก เกมเนี่ยต้องต้องปะทะกันตลอดเนี่ยครับนัดแล้วปิ๊ก ข้ามมาสวยครับจับบอลลง แล้วก็ข้ามมาอีกทีครับ โอ้ โดนกดดันอย่างนี้แล้วกลายว่าต้องเปลี่ยนข้ามไปข้ามมาครับแล้วเจาะตรงกลางสวยครับต้า ใช้สรีระแล้วก็บังไว้ครับแล้วดูจังหวะเจาะเข้าตรงกลางสวยเลยครับแล้วดีดโอ้โหลูกนี้ไขว้หลังด้วยครับ ต้องบอกเล่นท่ายากเลยครับลูกนี้ ทำได้ดีแล้วแต่ผู้รักษาประตูนี่ไม่หลงครับ ขวางมาทางขวานัดจะเข้ากลางภูนี่จับไม่อยู่เลยครับ เกมเนี่ยอยู่ในช่วงท้ายแล้วสามนาทีเศษครับปิ๊กซ้ายจับก่อนหนึ่งทีล็อกเข้าขวากดโอ้โหลูกนี้ติดนี่ครับโอ้แล้ว โอ้โห ต้องดูทางด้านผู้เล่นทางด้าน ยู เอส แล้วครับ ผู้จังหวะยิงเข้าไปเนี่ยน่าจะโดน ทางด้านศีรษะเลยครับ ก็ต้องบอกว่าหลบไม่ทันจริงๆครับลูกนี้ เห็นอีกทีมันก็มาเร็วจริงๆครับ จังหวะลูกยิงของปิ๊กนี่ก็ หนักหน่วงจริงครับ เรื่องศีรษะเรื่องหัวเนี่ยครับเป็นเรื่องของ อันตรายจริงๆครับยังไงเราต้องเช็คก่อนนะครับ ไม่ไหวก็บอกเพื่อนได้ครับ นี่เหมือนกับโดนหมัดมวย เหมือนกับโดนหมัด ทางด้านบัวขาวไป เนี่ยลูกนี้มึนเลยครับ มึนเลยครับลูกนี้
โอ้โหไม่บอกผม ผมก็ไม่รู้ โอ้ ไม่รู้ แล้วหลุดมาจังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบโอ้โหจังหวะขาโฟโล่ไปแล้ว ถ้ายิงเข้าก็เข้าเลยจังหวะแบบนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับโอ้จังหวะยิงบอลออกจากเท้าไปแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายไม่ดีครับ โอ้ถ้าตรงกรอบเมื่อสักครู่นี้เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผู้รักษาตัวออกมาไม่เจอบอลครับเป้ ดึงกลับมาทำชิงหนึ่งสองออกมาทางซ้ายจับหนึ่งทีแล้วหักเข้าในมาไม่ได้ครับโอ้โหลูกสไลด์ลูกนี้ออกหรือเปล่าไม่ออกด้วยเก็บกลับมาได้อ่าแต่ออกข้างไปนิดเดียวโอ้โห
ของโล่งๆมาแล้วกินในมาม่าแซ่บ
บังอยู่จังหวะนี้คือจังหวะปิ๊กเบิ้ลยาวโอ้โหจะให้กินข้างหน้าครับอ่า ก็ยังให้บอลกันไม่ตรงเองครับจังหวะสุดท้ายสำหรับหวานเย็นเกมเหลือประมาณนาทีเศษๆเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ โอ้แล้วคืนกลับมาไม่ออกด้วยครับโดนเพรสซิ่งขึ้นมาจังหวะนี้ ต้องเตะทิ้งเยอะมากครับเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ สกอร์ก็ยังคงเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับหวานเย็นนำไปก่อนแต่ว่ามาโดน ยู เอส ตีเสมอครับ เหลืออีกนาทีเศษๆเท่านั้นครับตอนนี้เอารถดักบอลได้จะสวนกลับให้จังหวะแรกไม่ดีล็อกไม่ผ่านครับจังหวะสองแล้วยังเก็บได้เปลี่ยนแกนข้ามออกมาทางขวา แม่ภูจะล็อกลอดขาไม่ดีแต่ว่าสุดท้ายยังฉลับออกข้างครับ คืนมาทางขวายัดลูกนี้โอ้โหปัดปลายมือยิงอีกทีหนึ่งไม่ตรงกรอบว่ามาไปทิ้งไม่ยังจะฟ้องว่าแฮนด์บอลแต่ผู้ตัดสินจ้องอยู่แล้วครับ มองว่าโดนหน้าอกครับ
มือเย็นๆหมูนึกว่าผี
อืมถ้าเป็นผีนะ มันยังไม่ตายจะหลอกกันได้ไงพี่
ถ้าถ้าถ้าเป็นผี
คนเรามันยังไม่ตายจะเพิ่งหลอกกัน
ถ้าเป็นผีบีบคอผมไปแล้วอะ
อืม
ไอ้ยัดขึ้นมาโอ้โหดูว่าโดนบีบจังหวะนี้ต้องเปิดแล้วบอลฉลับไม่ออกด้วยเอาไปเก็บกลับมา ต้องเตะทิ้งออกข้างเล่นปลอดภัยไว้ก่อนครับ
ทำอะไร
เอาลูกยิงเสาแรกโอ้โหดูผู้เสาตูล้มไปใช้ขาเตะทิ้งออกหลังไม่ได้ครับโอ้มือนี่ไม่ทันแล้วเมื่อสักครู่นี้ต้องใช้ขาครับ ไปมุมด้านซ้ายของหวานเย็นก็ตอนนี้เวลาจริงเนี่ยหมดไปที่เรียบร้อยแล้วครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บสำหรับครึ่งเวลาแรกยกกลับมาแถวสองปล่อยยิงสวนแล้วบอลสุดท้ายเอ้า เตะทิ้งออกมาผู้สับตูของ ยู เอส แล้วก็โมงทิ้งออกข้างไปครับ ให้ยัดเข้ามาสวยมากครับเอาแล้วคืนบอลลูกนี้ลั่นไปนิดนึงยังได้อยู่ครับ ยู เอส ดึงเวลาแล้วก็ดูว่าเปิดยาว เก็บบอลได้ด้วยทางซ้ายครับ ยู เอส หักข้อมาสวยครับซ้ายสุดยังมีครับข้างในมีคนเดียวครับ ยู เอส แล้วยิงชันแลบมาไม่ผ่านกิมจานสวนกลับบอลอยู่ที่ปิ๊กครับหวานเย็น ดึงบอลหลบหนึ่งไปได้ตรงกลางทะลุขึ้นมาหลายทะลุช่องทางซ้าย หลบเข้าในแล้วยิงยัดเสาแรกโอ้โหยังใช้เท้าอีกแล้วผู้สับตูของ ยู เอส ตัวอาจจะสูงก็จริงนะแต่ว่าแม่จังหวะล้มลงมาใช้เท้าสกัดนี่ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมาสองจังหวะที่ผ่านมาแล้วดูว่าหลุดขึ้นมายิงไกลโอ้โหนี่เซฟปลายมือเหมือนกันครับ โอ้ super save กันไปคนละสองสามทีครับผู้รักษาประตูของหวานเย็นกับ US ครับโอ้แล้วจังหวะนี้ถือว่าเซฟได้ยอดเยี่ยมจริงครับแป้กระโดดปัดปลายมือเสาแรกครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับสำหรับ US ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นโอกาสช่วงท้ายๆแล้วครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บเตะมุมทางขวาครับ เปิดยัดโอ้โหแล้วน้ำหนักแรงไปเยอะแล้วเป็น action สุดท้ายผู้ตัดสิน